SelfieTmk ตื่นมาคุยนะครับ สัปดาห์ที่ 3 ของเราหน่อยดีกว่าว่าโจทย์คืออะไร มาดูภาพนี้คุณผู้ชมนี่ เราเพิ่งถ่ายกันไปเมื่อไม่นานนี่เอง โจทย์ก็คือให้คุณถ่ายภาพเซลฟี่นะฮะโดยการใช้หน้ากล้องนี่แหละ และต้องให้มีคนอยู่ในภาพเยอะที่สุด
โอ้โห
นี่ เดี๋ยวเราลองนับหน่อยสิ
ฮะ
เนาะว่าวันนั้นเราถ่ายกัน
ให้ทีมงานลองนับหน่อยว่าของเรานี่มีกี่คนนะครับ
18
18 คน 18 คน
แล้วต้องเห็นหน้าทุกคนชัดเจนถูกต้องไหม
คือเห็นครึ่งหน้านี่ไม่ได้เลย
ต้อง มาดูภาพที่อาจจะผิดหน่อยดีกว่าดีไหม
ครับได้ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างคุณแอร์เล่นแอร์หรือเปล่าแอร์ที่วงไว้สีแดงเนี่ย
โอ้ นั่น
หน้าหายไปเกือบครึ่ง
นั่นคนใช่ไหมฮะ
หน้านั่นคนครับนั่นคนห้าหน้าหายไปครึ่งหนึ่งเห็นป่ะมดดำถือว่า
โอเคครับ นึกว่าชัตเตอร์
อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ผิด
ไม่ได้แล้ว
แต่อย่างวู้ดดี้นี่เห็นเต็มหน้าถูกนะครับอย่างของมดดำไหนข้างหลังอะถูกใช่ไหม
อ่า
เราขอนิดหนึ่งเรารู้นะครับถ้าหากว่าคุณตัดต่อภาพ
โอ้
เราทำโทรทัศน์เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีดังนั้นอย่าห้ามตัดต่อภาพเด็ดขาด
ครับผม
สองคือจะต้องเป็นภาพที่ถ่ายใหม่
อืม
บางคนเนี่ยถ่ายภาพเซลฟี่ประมาณปีหนึ่งละ
อ่า
อัพขึ้นอินสตาแกรมมาปีหนึ่งแล้วแค่ #SelfieTMK แล้วเราก็เห็นภาพอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
ต้องเป็นภาพที่ถ่ายใหม่
อืม
หมดจด ที่สำคัญคือคุณจะต้องใส่จำนวนนะครับของคนในภาพด้วย
ค่ะ
ครับ
นับดูแล้วกันว่าในภาพเนี่ยมีคนที่ถ่ายถูกต้องตามกติกาทั้งหมดกี่คนว่าง่ายๆคือใครที่ทำลายสถิติ เยอะสุดเนี่ยรับไปเลย 10,000 บาท
แล้วก็หารกันเดียวหารกันเอาเองใช่ไหม
โอ้โห
เพราะอัพ หาเอาเองแล้วแต่เลย
คนที่ส่งรูปมาก็ต้องได้เงินไปสิ
ก็แน่นอนสิ
อ่า
เอาไหมเงิน
สิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำก็คืออัพโหลดนะครับอัพภาพเนี่ยผ่านทาง
10,000 เอาไหม
Instagram และ #SelfieTMK แล้วก็มีเลข 3 ด้วยเพราะว่าเป็นโจทย์สัปดาห์ที่ 3 นอกจากนั้นแล้วคุณสามารถเข้าไปเช็คดูได้นะครับว่าเอ๊ะภาพของคุณเนี่ยตอนนี้เนี่ย ทำลายสถิติหรือเปล่าโดยการเข้าไปดูใน #SelfieTMK3 แล้วก็ดูว่าชาวบ้านเนี่ยเวลาเขาอัพเนี่ยตัวเลขมันเท่าไหร่
ครับบอส
คุณว่ามันจะนะของเรา 18 ใช่ไหมครับ
88ค่ะ
มดดำว่ามันจะถึงเท่าไหร่
ฉันได้30 40มาได้ถ้าสมมตินั่งแบบว่า
ถ้าเอาหน้าชิดๆกันเลยเนาะอันนี้หน้าเรายังห่างกัน
เอาชิดๆกันน่ะ
แต่แนะนำหนึ่งอย่างอย่าหน้าเหมือนเจ๊มดดำหน้าใหญ่นี่ไม่ได้
บ้าง
ทำไมโอ้ไอ้แจ็คหน้าเล็ก
เลย
อุปกรณ์ก็ใช้ไม่ได้
เปลืองพื้นที่ ก็คือต้องนิ้วอย่างเดียว
มืออย่างเดียว
มืออย่างเดียวอย่างนี้เลย
threesome นะ
มืออย่างเดียวนะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันในเช้าวันพฤหัสบดี
ถ่ายรูปกัน
ค่ะ
เอ้ยวันศุกร์
วันศุกร์
ศุกร์หน้า
เราจะประกาศผลเอาไม่ใช่ศุกร์พฤหัสใช่ไหมครับ
ศุกร์หน้าศุกร์นี้เหรอหรือศุกร์หน้า สรุปสับสนกันละ
ศุกร์นี้
พฤหัส
พฤหัสครับ
อ๋อ
พฤหัส
เราจะประกาศอาทิตย์นี้มาเร็วไปเร็วเค็มเร็ว
เอาอาทิตย์นี้มาเนาะ